สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำเหรียญโปรยทานนะคะ จะเป็นลูกส้มนะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ ลูกส้มนะ อันนี้ด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ลูกส้มนี้นะคะ จะเป็นพื้นฐานแห่งการทำดอกอะไรที่ได้อีกมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆ จะเป็นพื้นฐานเบสิกเลยนะ ยังไงเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ วันนี้นะคะเราใช้ริบบิ้นตาละคังนะคะ เบอร์2นะคะ กรรไกรไม้บรรทัด เหรียญบาทค่ะ แต่วันนี้นะคะจะขออนุญาตนะคะ จะใช้ริบบิ้นทั้งหมด4สีแบบนี้นะคะ เพื่อสะดวกแก่การมองนะคะเพื่อนๆ เราจะใช้ริบบิ้นทั้งหมด4เส้นนะคะ วันนี้ขอใช้4สีนะคะเพื่อนๆ ความยาวนะคะ48เซนค่ะ แล้วเราจะตัดปลายแหลมนะคะ แบบนี้นะคะทั้งสองด้านเลยนะ ตัดปลายแหลมแบบนี้นะ หลังจากนั้นเราจะจับตรงด้านปลายด้านหนึ่งให้เสมอกันนะคะ เพื่อนๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะทำการพับครึ่งค่ะ วันนี้เราพับครึ่งนะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะ และจะทำการบีบตรงนี้นะคะ ให้เขาเป็นรอยนิดนึงนะคะ แบบนี้นะ บีบแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะพับครึ่งเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆ เราจะวาง3เส้นไว้ก่อนนะคะ แบบนี้นะ ถือเส้นที่1ไว้นะคะ ตอนนี้เราจะขึ้นฐาน4กันก่อนนะคะ เราจะนำเส้นที่2นะคะ มาคล้องเส้นที่1ค่ะ ในลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะ เส้นที่3ค่ะนำมาคล้องจากด้านล่างขึ้นด้านบน แบบนี้นะคะ เส้นที่4ค่ะ เราจะคล้องผ่านจากเส้นที่1นะคะ มาด้านหน้าในลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะ แล้วทำการนำปลายของเส้นที่3นะคะ ลอดออกมา แล้วดันเส้นที่4ให้ชิดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะดึงเส้นที่1ลงมาค่ะเพื่อนๆ จะออกมาในรูปแบบนี้นะคะ ฐาน4นะ แบบนี้นะคะ จากนี้นะเราจะทำฐาน8นะคะ เราจะเริ่มจากทางเส้นสีเหลืองที่เป็นเส้นฝั่งขวาก่อนนะคะ เราจะพับในลักษณะทะแยงขึ้นในลักษณะนี้นะคะ แล้วให้ปลายขอบด้านนี้นะคะ ปลายขอบของสีเหลืองให้ชนตรงมุมแหลมของสีน้ำเงินนะคะ แบบนี้นะ เอาใหม่นะคะเพื่อนๆ เส้นสีเหลืองด้านขวานะคะ พับทะแยงขึ้นด้านบน เราจะให้ปลายแหลมนะคะ ชนอยู่ตรงสามเหลี่ยมตรงจุดนี้นะคะ จุดนี้ของเส้นสีน้ำเงินนะคะ ให้เส้นสีเหลืองอย่างนี้นะ เราไม่ได้ทับเขาอย่างนี้นะคะ เราจะแค่ให้ตรงเส้นขอบนะคะ อยู่ตรงจุดปลายแหลมพอดีแบบนี้ แล้วทำการบีบด้านล่างค่ะ เราจะทำแบบนี้ทั้ง4เส้นนะคะ เส้นที่2ค่ะเส้นสีแดงพับลงมาค่ะพับทะแยงลงมา ปลายแหลมนะคะ ก็จะชนกับตรงขอบเส้นสีแดงแบบนี้นะ เส้นที่2นะคะเส้นที่3ค่ะจะนำเส้นทางด้านขวาเส้นสีเขียวพับลงมาค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ ก็จะได้แบบนี้นะคะพับทะแยงลงมาแบบนี้นะ เส้นที่4ค่ะเส้นสีน้ำเงินนะคะด้านล่าง เส้นนี้นะคะเราจะพับขึ้นนะคะแต่ก่อนพับขึ้นนะคะ เราจะสอดตรงใต้ของเส้นสีเหลืองณจุดนี้นะคะ เรายกขึ้นมาแล้วจับสอดเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วบีบให้กระชับเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะตอนนี้เราจะได้เป็นลักษณะ ฐาน8แล้วนะคะแบบนี้นะ หลังจากนี้นะคะเพื่อนๆเราจะมาขึ้นลูกส้มกันนะคะ จะให้เพื่อนๆนะคะใช้นิ้วนางกับนิ้วก้อยนะคะถือตรงด้านฐานนะคะ ลองตรงด้านฐานตรงนี้นะคะใช้นิ้วก้อยนิ้วนางนะคะลองไว้แบบนี้ แล้วเราจะทำส้มนะคะโดยใช้เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะเพื่อนๆเส้นไหนสีไหนก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นกันเลยตอนนี้เราใช้เส้นสีเขียวนะคะด้านซ้ายนะคะเส้นสีเขียวถือไว้เส้นที่1มือเราจะถือเป็นลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆถนัด3นิ้วก็3นิ้วก็ได้นะนิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วกลางจะรองอยู่ด้านล่าง นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเราจะถือลักษณะนี้ไว้ตอนนี้ การถือแบบนี้จะง่ายแก่การทำนะคะเพื่อนๆแต่อันเนี้ยแล้วแต่เพื่อนๆนะคะว่าจะถนัดกันแบบไหนนะ ตอนนี้เรายกเส้นที่1ขึ้นมาแล้วในลักษณะนี้นะคะ เส้นที่2ค่ะเราจะเวียนมาทางอย่างนี้นะคะ เส้นที่2เรานำเส้นสีแดงยกขึ้นมาทับเส้นสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ ยกขึ้นมาทับแบบนี้นะ เส้นที่3ค่ะเส้นสีน้ำเงิน ยกขึ้นมาทับเส้นสีแดงไว้ค่ะแบบนี้นะ3เส้นแล้วนะ เส้นที่4ค่ะเส้นสีเขียว เราก็จะยกขึ้นมาทับอยู่บนเส้นสีน้ำเงินค่ะ ตอนนี้เรายกขึ้นมา4สีแล้วนะคะเขียวแดงน้ำเงินเขียวนะคะปลายก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ คือเราจะจับไว้ในลักษณะนี้เลยนะ อันนี้คือ4เส้นด้านบนนะคะแล้วเราก็จะมี4เส้นด้านล่างที่อยู่แบบนี้นะมือเรายังถืออยู่อย่างนี้อยู่นะคะเพื่อนๆและเราอาจจะสะดวกแก่การทำนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป เราจะนำเส้นด้านบนวางลงมาด้านล่างแล้วนำเส้นด้านล่างทับขึ้นมาเส้นด้านบน เอาใหม่นะคะเพื่อนๆ ต่อไปเราจะนำเส้นด้านบนที่อยู่ล่างสุดนะคะ ปล่อยลงมา แล้วนำเส้นด้านล่างทับขึ้นด้านบน เรามาเริ่มกันนะ ตอนนี้เส้นล่างสุดคือเส้นสีเขียวนะคะ เพื่อนๆ อย่างนี้นะ เราจะนำเส้นล่างสุดวางลงมาแบบนี้นะคะ แล้วนำเส้นข้างล่างนะคะ ทับขึ้นมาแทน ก็จะทุกครั้งนะคะ ด้านบนจะต้องมี4เสมอนะคะ จะต้องมี4เส้นเสมอนะคะ ต่อมานะคะ เราจะนำเส้นล่างสุดของด้านบนนะคะ อันนี้คือเส้นสีแดงปล่อยลงมา นำเส้นข้างล่างคือเส้นสีน้ำเงินกลับมาทับขึ้นมาแทนที่ แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เส้นสีน้ำเงินนะคะ อยู่ล่างสุดนะ ปล่อยลงมานะคะ ปล่อยลงมา นำเส้นสีแดงที่อยู่ข้างล่างทับขึ้นมาแทนที่ แบบนี้นะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะ ต่อมาค่ะ เส้นสีเขียวที่อยู่ล่างสุดนะคะ ปล่อยลงมานะคะ แล้วนำเส้นสีเหลืองยกขึ้นมาแทนที่ค่ะ แบบนี้นะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆให้เราสังเกตดูว่าด้านบนมี4เส้นแล้ว ด้านล่างก็มี4เส้นแล้วนะคะ ที่เราทำสลับกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ ต่อไปนะคะเพื่อนๆ เราจะนำสีเหลืองนะคะ วางลงมา แต่ตอนนี้เราไม่มีเส้นข้างล่างละ เพราะฉะนั้นเราก็ปล่อยไว้เฉยๆนะคะ ต่อไปเราจะนำเส้นสีน้ำเงินที่อยู่ด้านบนนะคะ ตอนนี้อันตะกี้นี้เราสีเหลืองเราวางไปแล้ว เที่ยวนี้นะคะ เราจะสอดนะคะเพื่อนๆ เราจะสอดโดยที่ให้เพื่อนๆสังเกตดูว่าด้านหลัง เราจะมีสีเขียว มีสีแดง มีสีน้ำเงิน 3 เส้นที่เราจะทำการสอดนะคะ เราจะสอดโดยการเริ่มจากเส้นสีน้ำเงินก่อน นำมาสอดในช่องของเส้นสีเขียวทะลุออกมาแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ สอดทะลุออกมาแบบนี้นะคะ ต่อมาเส้นสีแดงคือเส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ เราจะนำมาสอดในช่องของเส้นสีเขียวนี้นะคะ แต่ให้เราเบี่ยงให้มาทะลุออกในช่องของเส้นสีแดงค่ะ แบบนี้นะ เราจะเบี่ยงออกมาแบบนี้นะ นี่ค่ะ แล้วก็ดึงออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นสีเหลืองนะคะ เราจะสอดเหมือนเดิมจากในช่องสีเขียว แล้วก็เบี่ยงมาเส้นสีแดง แต่เรายังไม่ดึงค่ะ เราจะเบี่ยงมาอีกทีหนึ่งคือเส้นสีน้ำเงินนะคะ แล้วเราค่อยดึงค่ะ ให้มาออกตรงเส้นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วตอนนี้เราได้แบบนี้แล้ว เราให้เราปล่อยมือออกมา ลูกส้มของเราจะยังดูหลวมๆแบบนี้นะคะ เราจะทำการค่อยๆดึงนะคะไล่ดึงทีละเส้น ให้เขาเนี่ย ค่อยๆกระชับนะคะแต่ห้ามดึงทีเดียวแบบแรงๆเลยนะเพื่อนๆจะต้องค่อยๆดึงให้เป็นรอบนะคะอย่างนี้อย่างน้อยเราดึงให้สัก2รอบก่อน จะค่อยๆดึงจับไล่ดึงไปเรื่อยๆนะคะจับไล่ดึงไปเรื่อยๆตอนนี้เราดึงครบ2รอบแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะกระชับขึ้นมาอีกสักนิดนึง แล้วเราใช้เพื่อนๆกลับด้านค่ะ เวลากลับด้านนะคะ เราจะถือแบบนี้นะเพื่อนๆก็คือนิ้วโป้งถือด้านกดด้านบนแบบนี้4นิ้วข้างล่างเราจะลองอยู่แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเริ่มจากเส้นทางด้านซ้ายของนิ้วโป้งนะคะต่อไปนี้เราจะเริ่มเส้นด้านซ้ายของนิ้วโป้ง เราจะทำการดึงอีกสัก2รอบค่ะเพื่อนๆเราดึงเลยนะ ดึงเบาๆนะคะค่อยๆไล่ไปทีละเส้น เราทำแบบนี้เราจะไม่งงว่าเอ๊ะเราดึงเส้นไหนไปแล้วบ้างนะคะ แบบนี้เสร็จแล้วมาเริ่มใหม่รอบที่2ค่ะค่อยๆดึงอีกเหมือนเดิม ค่อยๆดึงเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เรา2รอบแล้วเรากลับมาดูด้านหน้าว่าด้านหน้าเราสวยหรือยังนะคะ ถ้าด้านหน้าเราสวยแบบนี้แล้วเราก็พอไม่ต้องดึงแล้วแต่ถ้าของเพื่อนๆยังไม่แน่นยังไม่สวยให้ดึงอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะโดยจับดึงอย่างนี้ค่ะไปเรื่อยๆให้ครบ ทั้งทุกเส้นนะคะเป็นการไล่ดึงอย่างนี้เราจะไม่งงนะคะ ตอนนี้พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะต่อไปเราจะทำการข้าม3นะคะ การข้าม3ในที่นี้หมายถึงว่า ให้เราดูนิ้วโป้งเป็นหลักนะคะเราถือแบบนี้นะคะให้เราสังเกตที่นิ้วโป้งเป็นหลัก เราจะใช้เส้นที่อยู่ข้างของนิ้วโป้งด้านซ้ายเป็นตัวตั้งนะคะ เส้นสีน้ำเงินนี้นะคะ แต่ของเพื่อนอันนี้อยู่ที่ว่าสีอะไรนะคะ เราจะใช้เส้นที่อยู่ข้างซ้ายของนิ้วโป้งเป็นตัวตั้งแล้วทำการข้าม3ในที่นี้ข้าม3หมายถึงว่าเส้นสีแดงนับ1เส้นสีเหลืองนับ2เส้นสีเขียวนับ3อันนี้คือ3สีที่เราจะนับเป็นการข้าม3นะคะ การข้าม3ก็จับเส้นสีน้ำเงิน ข้าม3เส้นแบบนี้แล้ววางพาดลงมาแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะแล้วเราจะวางพาดลงมาเวลาพาดนะคะเพื่อนๆให้ใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางนะคะหนีบเข้าไว้แบบนี้ นะคะ เราจะสะดวกแก่การจับเขานะคะแบบนี้นะคะ ก็คือมือจะออกมาประมาณแบบนี้นิ้วนางกับนิ้วกลางหนีบเข้าไว้นะคะเส้นที่เราข้ามแล้วก็จับลงมาจะเป็นแบบนี้นะ เส้นที่2เราก็จะเริ่มจากทางซ้ายของนิ้วโป้งเหมือนเดิมที่เป็นตัวตั้งนะคะเป็นตัวที่เราจะจับข้าม3เส้นที่เราจะข้ามเพื่อนๆสังเกตดูก็จะมีเส้นสีเหลืองนับ1เส้นสีเขียวนับ2เส้นสีแดงนับ3เราก็จะพาดมาจุดนี้นะคะ เราจับเส้นตั้งนะคะเส้นตัวเริ่มต้นนะคะ ข้ามมาใต้เส้นสีแดงแบบนี้แล้วเราก็มาลอด ใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางหนีบไว้เหมือนเดิม ตอนนี้เราข้ามมา2เส้นแล้วนะคะ เราจะหมุนได้นิดๆนะคะจับหมุนได้นิดนึง ต่อไปเราใช้เส้นสีเหลืองนะคะแล้วเส้นที่จะข้ามก็คือข้ามสีเขียวนับ1ข้ามสีแดงนับ2ข้ามเส้นสีน้ำเงินนี้นับ3แล้วจะพาดลงมาณจุดนี้นะคะ เราจะใช้เส้นสีเหลืองค่ะ พาดข้ามมานะแบบนี้นะ พาดข้ามมา แล้วเอาเนามา วางตรงจุดนี้นะคะโดยที่ นิ้วกลางกับนิ้วนางเรายังคงหนีบเข้าไว้ค่ะเพื่อไม่ให้เขาเคลื่อนที่นะคะ จะหนีบเข้าไว้แบบนี้นะยังหนีบเข้าไว้อยู่นะคะ แบบนี้นะ ต่อไปค่ะเส้นที่เราจะใช้ทำก็คือเส้นสีเขียวนะคะอยู่ด้านซ้ายของนิ้วโป้งนะ เส้นที่เราจะข้ามนะคะณตอนนี้นะ สีแดงสีน้ำเงินสีเขียวนะคะ เราก็จะวางข้ามณจุดตรงนี้ เรามาจับข้ามเลยค่ะ ก็คือ3เส้นแบบนี้นะคะที่เราจะข้าม สีแดงสีน้ำเงินสีเขียวแล้วเราก็พาดลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็นิ้วกลางกับนิ้วนางหนีบไว้เหมือนเดิมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเส้นต่อไปอันนี้เราก็หมุนขึ้นมาได้นิดนึงนะ เส้นต่อไปเป็นเส้นสีแดงค่ะตอนนี้ก็จะเหลืออยู่3เส้นพอดีให้เราข้ามเลยคือน้ำเงินเขียวเหลือง เราก็จะวางณจุดนี้นะคะ เส้นที่เราข้ามก็คือจุดนี้เลย เพื่อนๆสังเกตเวลาเราข้ามเส้นสุดท้ายที่เราข้ามเราจะวางพาดชิดกันกับเส้นสุดท้ายที่เป็นเส้นที่3แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางหนีบไว้เหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะ เราก็จะหนีบไว้แบบนี้นะคะตอนนี้เราไม่มีเส้นที่นับ3ข้ามละนะคะเพื่อนๆแต่เราจะนับยังไงใช่ไหมคะก็คือ ล่าสุดนี่คือเส้นสีแดง นะคะที่เราวางพาดเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะนับเส้นสีแดงไปด้วยนะ คือว่าเราใช้เส้นสีน้ำเงินจับข้ามใช่ไหมคะ สีเขียวนับ1สีเหลืองนับ2สีแดงนับ3เราก็จะข้ามแต่เที่ยวนี้เราไม่ได้ข้ามอย่างเดียวเราข้ามแล้วเราจะลอดด้วย พอสีแดงเรานับ3ใช่ไหมคะเราก็จะเป็น ข้างๆสีแดงก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินนะคะตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตดู สีเขียวนับ1สีเหลืองนับ2สีแดงนับ3ริ้วต่อมาก็คือเส้นสีน้ำเงิน เที่ยวนี้เราจะกลายเป็นจากข้ามเราจะกลายเป็นสอดนะคะเราก็เลยจะมาสอดเส้นสีน้ำเงินแทนอย่างนี้นะคะ สอดลงมาเลยนะคะเพราะเราไม่มีเส้นข้ามแล้วนะมันก็จะกลายเป็นสอดแทนนะคะ แบบนี้นะ ต่อมาค่ะ ต่อมานะ สีเขียวค่ะที่เราจะข้ามเราไม่มีเส้นข้ามแต่เราจะนับโดยวิธีใช้สีเหลืองนับ1สีแดงเมื่อสักครู่นี้นับ2สีน้ำเงินนับ3เราก็จะมาสอดในจุดสีแดงนี้นะคะ จับสีเขียวมาเลยนะคะแต่เวลาเราสอดนะคะเราจะไม่สอดสีแดงทีเดียวเลยแบบนี้นะคะเราจะต้องเริ่มสอดตั้งแต่จุดที่เราสอดเมื่อสักครู่นี้สีน้ำเงินนะคะแล้วเอียงออกมาทะลุออกมาที่สีแดงนี้ นะคะแล้วค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะ สุดท้ายค่ะเส้นสีเหลืองค่ะ สังเกตง่ายๆเลยคือเราจะสอดจุดเดียวจุดเดิมเหมือนกันนะจากสีน้ำเงินเมื่อสักครู่นี้คือเราจะสอดจุดเดิม เอียงสีน้ำเงินเราไม่ออกนะสีแดงเราก็ไม่ออกแต่เราจะมาให้มาออกตรงสีเหลืองแทนค่ะก็คือนับ3 1 2 3แล้วเราก็มาลอดตรงสีเหลืองแทน แบบนี้นะคะแต่ตอนสอดจุดเดิมนะคะเพื่อนๆก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเข้าใจไหมคะเนี่ย หลังจากนั้นนะคะเราจะพลิกกลับด้านแล้วเราจะทำการดึงนะคะเหมือนเดิมค่ะเราจับลักษณะนิ้วโป้งแบบนี้ แล้วไล่ดึงตั้งแต่สีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินสีแดง สีเขียวสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ เราจะไม่งงนะคะว่าเราดึงเส้นไหนแล้วบ้างและลูกส้มของเราจะออกมากลมสวยค่ะ เอาใหม่นะคะดึงอีกสักรอบหนึ่งเวลาเราดึงก็ดึงเบาๆนะคะไล่ดึงไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะไล่ดึงไปเรื่อยๆเลย แล้วหันมาดูลูกส้มเราว่าโอเคสวยงามไหมนะ พอเราได้แล้วนะคะเพื่อนๆตอนนี้นะคะให้เรา ทำการสอดนะคะสอดเก็บชายเวลาเราสอดเก็บชายเราไม่ดูที่ปลายแล้วค่ะเราจะมาดูที่ริ้วที่ลูกส้มแทนอย่างเส้นสีน้ำเงินนะคะเราจะเริ่มสอดจากเส้นสีน้ำเงิน ถ้าเราพลาดแบบนี้นะคะ เส้นนี้เราจะไม่นับนะถ้าเราพลาดลักษณะนี้เส้นข้างใต้สีเหลืองเราไม่นับ เราจะนับทางด้านขวานะคะโดยเริ่มจากเส้นสีน้ำเงินเป็นเส้นที่1เส้นสีแดงเป็นเส้นที่2เส้นสีเหลืองเป็นเส้นที่3เราก็จะสอดออกมาทะลุออกมาตรงนี้นะคะคือการสอด3นะคะ แบบนี้นะคะ ก็สีน้ำเงินก็ทะลุออกมาตรงนี้เขาเรียกการสอดข้ามสามเหมือนกันนะคะ โดยนับจากทางด้านขวาของเส้นที่เราแนวที่เราสอดนะคะสีน้ำเงินสีแดงสีเหลือง แล้วสอดมาค่ะแบบนี้นะ ตอนนี้เราจะมนทางด้านขวานะคะโดยเริ่มจากเส้นสีแดงต่อนะ แนวนี้สีน้ำเงินเราไม่นับนะคะเพราะเป็นแนวเดียวกับเส้นนะคะเราก็จะนับเป็นสีแดงเส้นที่1สีเหลืองเส้นที่2สีเขียวเส้นที่3แล้วทำการสอดค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะ ต่อไปเลยนะคะเส้นสีเหลืองค่ะ เราจะสอดมาทะลุเส้นสีแดง เพราะว่านับ1นับ2นับ3นะคะ ต่อมาค่ะเส้นสีเขียวนะคะเราจะสอดค่ะ ทะลุเส้นสีน้ำเงิน เพราะว่านับ1นับ2นับ3แล้วทะลุออกนะคะ เส้นสีแดงค่ะเราจะสอดแล้วทะลุออกสีเขียว แบบนี้นะเพราะเส้นนับ1สีแดงนับ2สีน้ำเงินนับ3สีเขียวแล้วสอดออกมาค่ะ แบบนี้นะ ต่อมาค่ะเส้นสีน้ำเงิน เส้นสีน้ำเงินก็ทางขวาน้ำเงินเส้นที่1เขียวเส้นที่2น้ำเงินเส้นที่3แล้วทะลุออกมาแบบนี้นะ เราจะไล่แบบนี้ไปตลอดเลยนะคะ แบบนี้นะคะเขียว1น้ำเงิน2แดง3แล้วทะลุออกมา เส้นสีเหลือง น้ำเงิน1แดง2เหลือง3ทะลุออกมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วเรากลับด้านค่ะ แล้วเราทำการดึงเหมือนเดิมค่ะค่อยๆไล่ดึงนะคะให้กระชับนะคะ ค่อยๆไล่ดึงให้กระชับเหมือนเดิม แบบนี้นะคะ จับใหม่ ค่อยๆไล่ดึงให้กระชับเลยค่ะ แบบนี้นะ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเราจะทำการตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ เวลาตัดให้ระวังนะคะอย่าโดนด้านล่างนะคะ เพราะว่าโดนแล้วขาดเลยนะคะเพื่อนๆเสียดายนะคะ ค่อยๆตัดตามริ้วแบบนี้เลยนะคะ ตัดไปเลยนะคะค่อยๆนะคะระวังโดนด้านล่างนะย้ำนะคะ เพราะถ้าโดนด้านล่างปุ๊บลูกส้มเราขาดเลยนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ ตอนนี้เราตัดเรียบร้อยแล้ว ถ้าเพื่อนๆจะใส่เหรียญนะคะ มันจะมีอยู่สองด้านเห็นไหมคะ อันนี้ด้านนี้เราจะเห็นเป็นทึบๆ ด้านนี้จะเป็นรูกลวง เราจะใส่เหรียญด้านนี้นะคะ โดยที่เราใส่ทะแยงจุดไหนก็ได้นะคะ ที่มันเป็นช่วงต่อของรอยนี่ค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ดันเข้าไปเลยค่ะ ค่อยๆดันเหรียญเข้าไป นี่ค่ะ เหรียญก็จะลงไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆ แค่ให้เข้าใจนะคะว่า ข้าม3แล้วสอด3อันเนี้ยเป็นหลักนะคะ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ